สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ คุณครูหน่อยก็ พาเด็กๆทำใบงานหนังสือตัวเด็กเช่นเคยนะคะ มาดูซิว่าวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำหน้าไหน หน้า20แล้วมีเลข2กับ0ขอให้เราทำอะไรมาอ่านโจทย์เลยค่ะ เรามีวิธี ทำความสะอาด ร่างกายอย่างไร จงเขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมตามลำดับเหตุการณ์ให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆดูทีละข้อนะคะแบบนี้นะคะ ว่าภาพไหนเกิดก่อนเกิดหลัง เด็กๆก็ต้องใส่ตัวเลขลำดับที่1 2 3ไล่ไปนะคะ ภาพแรกก็จะเป็นเด็กผู้ชายที่กำลังจะเช็ดตัว ภาพที่2ฟอกสบู่ ภาพที่3อาบน้ำจากฝักบัวล้างสบู่ เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ ภาพแรกก็จะเป็นฟอกสบู่ใช่ไหมคะ ภาพที่2ก็ล้างสบู่ออก จากฝักบัวแล้วก็ภาพที่3เช็ดตัวให้แห้ง เตรียมตัวที่จะแต่งตัวให้เรียบร้อย เหมือนคุณครูไหมคะ คุณครูก็เขียนลงไปเรียบร้อยแล้ว 1 2 3มาดูชุดต่อไปนะคะ เด็กผู้หญิง มาดูภาพแรกกัน นี่เขาแปรงฟันเรียบร้อยเขาบ้วนปากแล้ว ภาพที่2กำลังแปรงฟัน แล้วก็ภาพที่3เอายาสีฟันใส่แปรงสีฟัน เด็กๆคิดว่าภาพไหนเกิดลำดับที่1คะ ก็คือภาพกำลังบีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟันใช่ไหมคะ แล้วมาภาพที่2ก็ แปรงฟันอย่างสะอาด ภาพที่3ก็ล้าง ฟันล้างปาก แล้วก็ล้างแปรงให้สะอาด เหมือนของคุณครูไหมคะ 1 2 3 เก่งมากเลยค่ะ มาดูชุดต่อไปนะคะ เด็กผู้หญิงเสื้อแดงเขากำลังทำอะไรอยู่ เขากำลังจะล้างมือใช่ไหมคะ ไหนภาพที่เกิดลำดับแรกคะ เขาเขียนตัวเลขไว้ให้แล้วเลข1นั่นเอง กำลัง ฟอกสบู่ล้าง เด็กๆก็ต้องคอยล้างมือให้สะอาด เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ มี7ขั้นตอนนั่นเองล้างมือนะคะ เดี๋ยววันหลังคุณครูจะมาบอกวิธีการล้างมือให้สะอาดนะคะ เพื่อห่างไกลจากโรคโควิด แล้วภาพที่2ล้างมือจากฟองสบู่ให้ออกให้ทั่ว แล้วก็ภาพที่3เช็ดมือให้สะอาดเรียบร้อยเป็นอันเสร็จค่ะ ถูกต้องเหมือนของคุณครูไหมคะเด็กๆ โอเค วันนี้ เราไม่ให้เราระบายสีให้เขียนแต่ตัวเลข เด็กๆเขียนไม่ได้ เด็กๆก็อาศัยผู้ปกครองจับมือให้นะคะ ใบงานของคุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย